สวัสดีครับ กับผมตี Autotech CarDesign จังหวัดอุบลราชธานี ตรงกันข้ามปตท.วนารมย์ กับชุดรองพื้น 5D นะครับ มีหลากหลายสีให้เลือกนะครับ ช่วย ป้องกันความชื้น ป้องกันความร้อนจากใต้พื้นรถ รักษาพื้นพรมเดิมนะครับ ไม่ขึ้นเชื้อรา คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมก็คือตัวเสริมรองพื้น เป็นลักษณะยางใยแบบเนื้อละเอียดนะครับ มีหลากหลาย โทนสีให้เลือกนะครับ เข้ากับภายในรถของลูกค้า เป็นชุดเต็มคันนะครับ มีตัวเกาะ เบาะแถวที่ 2 แถวที่ 3 รองพื้นแถวที่ 3 และ ในห้องสัมภาระหลังเบาะ สุดท้ายนะครับ กับรถ Isuzu Mu X สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ